여행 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 ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnNaYong เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้เราไม่มีการแกะกล่องใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้เราเปิด EP ใหม่คือ พาทุกท่านไปท่องเที่ยวแล้วก็รีวิวที่เที่ยวต่างๆนะคะ ในเกาหลี วันนี้เปิดตัวอยู่ในรถเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวทันยังนะคะ บางคนสงสัยนะคะว่าอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ทางภาคใต้นะคะ ของประเทศเกาหลีนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะถามว่าไปที่นี่ทำไมนะคะ ก็คือหากใครเนี่ยที่ได้ดูหนังเรื่อง사랑의불시착นั่นเองนะคะก็คือนางเอกเนี่ยมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งนางเอกเขาจะโดดร่มลงไปนะคะ เพื่อที่เล่นร่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ดีพายุพัดผ่านค่ะทุกคนคะทำให้นางเอกเนี่ยไปโผล่นะคะที่เกาหลีเหนือ แต่ครั้งนี้เราจะไม่ไปโผล่ที่เกาหลีเหนือนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปโดดร่มตามซีรีส์เกาหลีค่ะ วันนี้น้องอันจะรับบทเป็นนางเอกนะคะ ส่วนพระเอกจะเป็นใครนั้น เราต้องรอติดตามค่ะว่าเราจะโดดร่มแล้วไปเจอพระเอกหรือเปล่า เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปโดดร่ม เราก็ต้องมาลงทะเบียนกันก่อนนะคะ ซึ่งห้องลงทะเบียนก็จะเป็นห้องนี้นั่นเองค่ะ เขาก็จะให้ใบ A4 สี่เหลี่ยมมานะคะ ซึ่งรายละเอียดตรงนั้นก็จะมีในส่วนของกฎระเบียบต่างๆนะคะ แล้วก็มีในส่วนของคอร์สต่างๆนะคะ จะมีตั้งแต่1ถึง5เลย ก็จะมีตั้งแต่ธรรมดาถึง VIP เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ใบนี้ก็จะเป็นใบกรอกให้เรากรอกรายชื่อนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นคอร์สต่างๆนะคะ ซึ่งแต่ละคอร์สก็ต่างกันแค่เล็กน้อยเพียงเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปได้ถ่ายรูปไม่ได้นะคะ ความสูงของภูเขาที่เราจะโดดนั่นเองนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะขึ้นนะคะเขาก็จะมีเอกสารตรงนี้ให้เราเซ็นนะคะที่เราอินเสิร์ตภาพไปนะคะส่วนอุปกรณ์ต่างๆเราไม่ต้องเป็นห่วงนะคะมันจะมีตู้ตรงนี้นะคะส่วนรองเท้าก็ตรงนี้จะมีให้เปลี่ยนก่อนขึ้นนะคะทุกคนค่ะแล้วก็จะมีเสื้อผ้าน่ารักน่ารักตรงนี้ให้เปลี่ยนด้วยนะคะ เหมือนจะมีแบบพวกรางวัลให้ดูด้วยนะ
อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีล็อกเกอร์ให้ มีรองเท้าให้ แล้วก็มีเสื้อผ้าให้เราเปลี่ยนก่อนที่เราจะโดดร่มนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็สามารถดูไซส์ได้เลยค่ะ เมื่อเราได้เสื้อผ้าได้ชุดตามไซส์ของเราที่เราเลือกแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราออกมาเนี่ยปรับชุดให้มันเข้ากับเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งการใส่ชุดนี้เขาก็จะให้ใส่ทับชุดที่เราใส่มาก่อนหน้านี้เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เราก็ไม่ต้องถอดเลย แต่เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราออกมาข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปโดดร่มกันนั่นเองนะคะ ซึ่งการโดดร่มของเราก็จะอยู่ทางนอกอาคารนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากที่เราไปลงทะเบียนเมื่อกี้นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะโดดร่มนะคะ เขาก็จะมีเวลาให้เราได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เก็บภาพความประทับใจไว้นะคะสำหรับใครที่จะถ่ายนะคะ ถ่ายตอนนี้เลย เพราะว่าลงไปแล้วเราจะไม่มีโอกาสได้ถ่ายนะคะ หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมตัวที่จะโดดร่มกันแล้วค่ะ ซึ่งการโดดร่มครั้งนี้เขาจะมีผู้ช่วยนะคะ อยู่ด้านหลังของเรานั่นเองนะคะสำหรับใครที่โดดร่มเองไม่เป็นไม่ต้องกลัวเลยค่ะ จะมีพวก คุณลุงนะคะมาช่วยดูแลนะคะ ในการบังคับร่มของเราแล้วก็ control ตัวเราด้วยนะคะ ซึ่งคอร์สของอันนะคะเป็นการเลือกคอร์สนะคะที่สามารถถ่ายรูปได้ เขาก็จะมีกล้องคล้ายๆกล้อง GoPro นะคะ ให้เราถือนะคะ ระหว่างที่เราโดดร่มนะคะ ส่วนคอร์สที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ อันยังไม่ได้บอกในส่วนของราคา ซึ่งระหว่างตรงนี้นะคะ ก็ฟังในส่วนของราคาไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ ซึ่งคอร์สที่บอกไปก่อนหน้านี้คือ จะมีทั้งหมด 5 คอร์สนั่นเองนะคะ ตั้งแต่คอร์สธรรมดาจนถึง VIP เลยนะคะ ก็คอร์สธรรมดานะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 6-10 นาทีนะคะ ซึ่งอันไม่แนะนำให้เล่นนะคะ เพราะว่าจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างน้อยนั่นเองนะคะ ส่วนคอร์สที่2เนี่ยก็จะเป็นเวลาเดิมนะคะ แต่จะเพิ่มในส่วนของการถ่ายวิดีโอได้ ซึ่งมันก็จะค่อนข้างที่จะน้อยเหมือนกัน ซึ่งคอร์สแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 85,000 วอน เพิ่มอีก 20,000 วอน ก็คือจะเป็นคอร์ส2นะคะ ซึ่งจะสามารถถ่ายวิดีโอได้ แต่ถ้าอยากที่จะ ครบแบบไม่พรีเมียมแต่แบบว่าเป็นแบบปกตินะคะ อันขอแนะนำคอร์ส 3 นะคะ ซึ่งจะใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 8-13 นาที ซึ่งจากที่อันนั่งก็คือเหมาะแล้วสำหรับที่จะนั่งเล่นพอสมควรนะคะ ซึ่งระยะเวลาที่อันนั่งเนี่ยก็นานพอสมควรนะคะ จากที่ทุกคนดูคลิปนะคะ ซึ่งคอร์สนี้ก็จะได้ทั้งรูปถ่ายได้ทั้งเวลาที่เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนคอร์สต่างๆนะคะ ก็จะมีในส่วนของเวลาที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ในส่วนของคอร์ส 4 คอร์ส 5 คอร์ส 4 จะใช้ระยะเวลาประมาณ 15 นาทีโดยประมาณ ส่วนคอร์ส 5 จะใช้ระยะประมาณ 20-25 นาทีโดยประมาณนั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยากลองเล่นอันแนะนำเป็นคอร์ส 3 ค่ะ เพราะว่าคอร์ส 3 ราคาไม่แพงนะคะ จากคอร์ส 1 นะคะ 85,000 วอนนะคะ ส่วนคอร์ส 2 เพิ่มมาอีก 20,000 วอนนะคะ เป็น 100,000 นะคะ 5,000 วอนนะคะ ก็จะสามารถถ่ายรูปได้แต่ระยะเวลาค่อนข้างสั้นนะคะ ส่วนคอร์ส 3 ที่แนะนำนะคะ จะเป็นราคา 120,000 วอนค่ะ ส่วนใครที่อยากที่จะแบบว่าได้ความ VIP ขึ้นไปอีกนะคะ จะเป็นคอร์ส 4 นะคะ 150,000 วอนนะคะ ส่วนคอร์สสุดท้ายจะเป็นคอร์ส VVIP นะคะ ก็จะอยู่ที่ 200,000 วอนนั่นเองจ้า แล้วก็สำหรับใครนะคะที่พูดภาษาเกาหลีไม่ได้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าที่นี่คุณลุงนะคะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษพื้นฐานได้นะคะ แล้วก็พนักงานสามารถที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งระหว่างที่เรานั่งไปเรื่อยเนี่ยคุณลุงบางครั้งคุณลุงก็จะชวนคุยบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็สนุกไปนะคะ คุณลุงก็จะบอกว่าสถานที่ตรงนี้เป็นอะไรแม่น้ำอะไร คุณลุงเขาก็จะบรรยายเป็นไกด์ไปในตัวเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบคุยก็ไม่ต้องคุยได้นะคะ ก็นั่งดูวิวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งระหว่างนี้อันก็จะปล่อยให้ทุกคนดูวิวดูบรรยากาศนะคะ ระหว่างที่อันโดดร่มไปได้เลยนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะคอร์ส3ต้องบอกว่าเป็นระยะเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะ จากที่อันได้กอความเร็วเนี่ยเวลาก็ยังโอเคขึ้นนะคะ แต่ขอแนะนำอีกนิดนึงนะคะ ระหว่างที่ลงนะคะ ก็คุณลุงเขาจะแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาแรงมากสำหรับใครที่กลัวเวียนหัว บอกคุณลุงไปเลยก่อนขึ้นนะคะ ว่าไม่ต้องแกว่งไปแกว่งมานะคะ เพราะว่าจะทำให้เวียนหัว เพราะอันใช้ระยะเวลาเกือบ1วันในการแก้ไขเวียนหัว ซึ่งทรมานมาก จากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด landing นะคะที่ให้เราได้ลงมานั่นเองนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะรอคุณลุงนะคะ เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไป ซึ่งข้างหลังนี้ก็จะเป็นรถที่เราจะต้องขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะ ขึ้นไปด้านบนจากที่เราขึ้นไปก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อที่จะไปถอดชุดถอดอุปกรณ์นะคะ
และที่สำคัญก่อนหน้านี้นะคะ ทางอันไม่ได้บอกไปนะคะ ว่าการเดินทางเดินยังไง แนะนำเดินทางรถส่วนตัวนะคะ เพราะว่ารถสาธารณะไม่มีบริการจ้า ถ้ามีก็จะต้องขึ้นเขา แล้วก็ถ้าเราขึ้นเขาก็ต้องใช้รถส่วนตัวอยู่ดีจ้า
คุณผู้ชมคะจะอ้วก สามีตอนลงไปอ่ะ แล้วกำลังขึ้นรถมาอีกอ่ะ จะอ้วกอ่ะ ปวดหัว ขอย้ำอีกรอบนะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่จะโดดร่มนะคะ แล้วก็ระหว่างลงนะคะ กลัวเวียนหัวบอกคุณลุงย้ำคุณลุงไว้ให้ดีเลยนะคะ เพราะว่านี่นะคะคือผลพวงจากที่ไม่ได้บอกแล้วก็ไม่ได้รู้นั่นเองนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีอาการอ้วกถึงขนาดนี้นะคะ อาการนี้ก็คือแบบว่าทำให้อันไม่สามารถปิดคลิปครั้งนี้ได้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าอาการอ้วกครั้งนี้ทำให้เบลออาการมึนครั้งนี้ทำให้แบบทำอะไรไม่ถูกคิดอะไรไม่ถูก นั้นก็ดูรูปก่อนจบไปแล้วกันนะคะ ว่ารูปบรรยากาศนะคะ ระหว่างที่จะขึ้นโดดร่มแล้วก็หลังโดดร่มเป็นยังไง ชุดเสื้อผ้าเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศโดยรอบเป็นยังไง ก็ดูตรงนี้ไปแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ดูจนจบคลิปครั้งนี้นะคะ ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่คอยสนับสนุนกันเรื่อยๆมานะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของอันด้วยนะคะสำหรับวันนี้AnNaYongนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ